เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่จะพาไปสำนักลูก มาเร็ว
ลูกเขาเป็นไรอ่ะเห็นเขาบอกจะพาไปสำนัก
อย่าบอกนะไปสำนักอาจารย์สมิงที่เราหนีมาเมื่อกี้นะ
เอองั้นช่วยหน่อยค่ะพอดีว่าลูกฉันปวดท้องอะค่ะ
ลูกเธอโดนของใช่ไหมล่ะ
รู้ได้ไงคะ
ไม่เชื่อก็ดูนี่
ลูกทนเอาไว้ลูก เฮ้ยลูกทนเอาไว้ลูกทนไว้ก่อน ทนเอาไว้
ข้ากลับมาแล้ว
แล้วจานไปไหนมา
ก็แบบปฏิบัติธรรมไง เฮ้ย
จานกี่มือไหมอ่ะ
รำคาญไง
พัดได้แล้ว
ทำงี้กับอาจารย์ระวังเจอดีนะเว้ย
โทษค่ะจาน
ว่าแต่ทำไมสำนักข้ามันรกอย่างนี้วะ อาทิตย์ก่อนมีใครมาเล่นสำนักข้าหรือเปล่า
มิมี่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อาจารย์ไม่อยู่นี้ เสร็จแล้ว กินเลยตัว ใช่เลยพ่ออาจารย์ ที่ของเรา สบายจัง
เฮ้ ลักสิกา ลักสิกา
ไรจารย์
มีสติหน่อยมีสติหน่อยเตรียมตัวเดี๋ยวผมมีลูกศิษย์มาหาข้า
เฮ้ยจาน คนมาคนมา
ออกคนมา
สวัสดีจาน รอแป๊บนึงนะให้จานทับร่างก่อน โอ้โหไปทับร่างเลยเหรอโอเคโอเคโอเค ตอนนี้เจ้าพ่อได้ประทับร่างทรงอาจารย์แล้ว อาจารย์โคตรศักดิ์สิทธิ์เลย มีเรื่องอะไรเล่ามา คือผมอยากรวยครับผมต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์
ถ้าเจ้าอยากรวย เดี๋ยวข้าจะสักยันต์มหาเศรษฐีให้ เฮ้ยอย่ายุ่ง
ไม่ใช่ของเล่นนะ จะสักไม่สักฮะ สัก เงิน เอาต้องใช้ด้วยเหรอ เออ โอเคงั้นสักให้เสร็จก่อนเดี๋ยวให้ ถ้าโกงเงินนะขอให้พระท่านต้องหนัก
ทำไม่ให้นะ พนมมือพนมมือ
จะให้ครับอาจารย์ โอ้ น้อย อยากรวยต้องทน ไอ้จาน ไอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
มา
เฮ้ยอีกแล้วเหรอหลอกคนอีกแล้วเหรอ
วันหลังมาอีกนะ
โอเค
ได้กี่บาท
ได้เยอะ
สักหลังเหรอ
พอแล้ว วันนี้ได้หลายบาทเลย แค่เอาสติกเกอร์แท็กทัว มาแปะ มันก็เชื่อแล้ว
จานแต่ว่าเหลือแผ่นสุดท้ายแล้วนะ
เออเดี๋ยวค่อยมาหาซื้ออีก
เฮ้ยนี่มาหลอกคนจริงด้วยอ่ะไม่ได้สักจริงเอาแท็กทูไปติดหลังคนอื่นเฉยๆอ่ะ
อ่ะน้ำอ่ะน้ำ
ขอบคุณค่ะ
จะสั่งอะไรแล้ววันนี้ เอาดูดน้ำจะไม่พูดไม่จาอะไรเลยเหรอ
แป๊บนึงเจ๊เหนื่อยมากเลยแบกฟังคนมา
ฮะ ไปแอบอะไรมานะ บอกเจ๊มาเดี๋ยวนี้เลยเร็ว แอบฟังใครมาฮะ
ไม่มีค่ะ
เมื่อกี้ก็พูดอยู่
ไม่มีจริงๆค่ะเจ๊
บอกมาเถอะนาเจ๊ไม่บอกใครหรอกเนี่ยเจ๊เหยียบไว้ตรงนี้เลย บอกมา
ก็ได้ค่ะก็ คือมีหมอผีท้ายหมู่บ้านนะคะ ชื่ออาจารย์สมิงอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะนั่นแหละค่ะเขาหลอกลวงชาวบ้านค่ะ เขา จริงๆนะเขาหลอกลวงแบบเขาหลอกเอาตังค์ทุกคนหลายคนแล้ว
ไม่เจ๊ว่าไม่ใช่หรอกอาจารย์สมิงอะนะไม่ใช่เพราะเมื่อก่อนอะนะเจ๊เคยไปขอหวยอยู่
เจ๊ถูกเหรอคะ
ถูก
ถูกหวยเหรอคะ
ถูกแดก จริงๆแล้วอาจารย์แกก็แม่นแหละแต่ว่าเจ๊อะบังเอิญซื้อผิดเองแหละ ป้าว่าไม่หรอก
แต่มันเป็นจริงๆนะป้าเขาโดนหลอกหลายคนแล้วอะ
มา
ของขลังก็
โมเมกันไปเอง
จริงๆป้าต้องเชื่อหนูนะ
โอ๊ย ฉันไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเนี่ยคนนี้แหละป้าที่เขาหลอกคนอื่นน่ะ
ไม่
เนี่ยป้า
เด็กกะมันก็พูดโมเมไปอย่างนั้นแหละไม่รู้เรื่องหรอก ไปดีกว่ารีบไปหาอาจารย์ จะไปขอหวย
ป้าอะอาจารย์ โอ้โดนหลอกกันหมดแล้วเนี่ย ไปช่วยห้ามกัน
โอ้ อาจารย์สมิงคะอาจารย์สมิงคะสวัสดีค่ะ ขอน้ำมนต์หน่อยค่ะเอามันเน้นๆมาแบบขอแบบเน้นๆให้น้ำมันไหลมาถึงคอเลยนะเจ้าค่ะ
จานลาดเลยดีไหม
อย่าผมก็พอ
จานเน้นๆเลยเน้นๆเลยบุญเยอะๆ
มาเลยค่ะ
โอ้
โอ้ ชุ่มฉ่ำกับน้ำมนต์จริงๆเลยค่ะ
เอาเน้นๆเลยจาน
ขอแบบเน้นๆ โอเคค่ะชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำจริงๆ
เจ๊อย่าไปเชื่อมันนะ
อะไรของพวกแกเนี่ย
มันหลอกลวงชาวบ้านมาหลายคนแล้วเจ๊
อ้าวไอ้เน่
ลักสิกา
ว่าไงจาน
อย่าไปเชื่อมันนะเจ๊เนี่ยมันหลอกคนเอาตังค์ฉันไม่เชื่อหรอกมันหลอกเอาตังค์หลายคนแล้วนะเจ๊
ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อใช่ไหม
มันสักโอ๊ย
จาน แค่นั้นไม่พอหรอก
หลายอย่างแล้วมันมิจฉาชีพ
ถือฉัน
โอ้โหอาจารย์เก่งมากเลยอะ เปียกชุ่มไปเลย
จาน วันนี้เราจะไปหลอกใครดี
อย่าพูดอย่างนั้นเลยวะ
Nope.
เดี๋ยวเขารู้หมด
เออ ก็ได้จาน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ามาจับฉันทำไมเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเธอสองคนถูกจับข้อหาหลอกลวงประชาชนหยุด
ไม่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 ฉันไม่ได้ทำผิดอะไร คุณตำรวจ ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรไอ้นี่มันสั่งให้ฉันหลอก
ไม่ครับทุกคนไปคุยกันที่
โอ๊ย
สถานีตำรวจเลย
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย